สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่KOMNA Channel นะครับ คลิปในวันนี้ครับได้เป็นการสรุปคะแนนผลโหวตของคุณหนูทั้ง 5 ในตระกูลโซดิกนะครับสำหรับการสรุปผลโหวตคะแนนในครั้งนี้นะครับก็มาจากแฟนเพจทาง Facebook นะฮะที่ผมได้ทิ้งกิจกรรมเอาไว้ ผมได้โพสต์ไว้ใน Facebook แฟนเพจให้เพื่อนๆมาช่วยกันโหวตตั้งแต่วันที่ 12 สิงหานะครับจนมาถึงวันที่ 31 สิงหาซึ่งเป็นวันสรุปคะแนนนะครับแล้วก็ได้ผลสรุปคะแนนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าใครได้อันดับ 1 ใครได้อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 และอันดับ 5 นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกในกิจกรรมครั้งนี้นะครับเอาละครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าคะแนนที่โหวตมาเนี่ยผลเป็นยังไงนะครับแล้วก็เหตุผลที่เพื่อนๆบอกมาว่าชอบตัวละครตัวนี้ตัวนั้นนะฮะเขาชอบเพราะอะไรกันครับเรามาดูคะแนนที่อันดับที่ 5 กันก่อนเลยนะครับก็เป็นอันดับโหล่นั่นเองฮะ <laughs> มิลกี้นั่นเองครับเป็นพี่ชายของคิรัวนะครับคะแนนในการโหวต2คะแนนนะ <laughs> น่าสงสารมิลกี้มากนะครับคนโหวตทั้งหมด 190 คนนะครับสิ้นสุดในวันที่ 31 สิงหา มีคนโหวตให้มิลกี้ 2 คะแนนนะ แต่ถือว่าโอเคนะ 2 คะแนน เพราะในตอนแรกที่ผมโพสต์ไปนะครับผมไม่คิดด้วยซ้ำนะครับว่าจะมีคนโหวตให้มิลกี้ฮะในตอนที่ผมโพสต์ไปเนี่ยมีแต่คนกดคิรัวอิรุมิคิรัวอิรุมิคิรัวอิรุมินะฮะกดโหวตกันเข้ามานะครับแล้วก็มีคะแนนที่ไหลไปทางอารุกะบ้างคารุโต้บ้างประปรายนะครับแต่ไม่มีใครกดโหลดให้กับมิลกี้เลยนะครับในช่วงแรกๆฮะจนมาสรุปคะแนนเมื่อวันที่ 31 สิงหาครับผมกลายเป็นว่ามิลกี้ไม่ได้กินไข่นะครับได้ไป 2 คะแนนนะ <laughs> นี่ต้องชอบต้องรักกันจริงๆนะครับสำหรับมิลกี้ไม่งั้นไม่กดโหวตให้กับมิลกี้แน่นอนนะเพราะว่าสำหรับตัวมิลกี้เองเนี่ยแทบไม่ได้มีบทบาทเด่นอะไรเลยนะครับในตระกูลโซดิกฮะยังอุตส่าห์ได้มาตั้ง 2 คะแนนนะ ซึ่งเป็นคะแนนที่พลิกล็อกมากๆเลยนะเพราะตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไม่มีใครโหวตให้กับตัวมิลกี้แล้วด้วยซ้ำนะครับอันดับที่ 4 ครับก็ตกเป็นของคารูโต้นะครับตัวเล็กกระจิ๋วเดียวครับมาพร้อมกับฝีมืออันร้ายกาจเก่งจนถึงขนาดที่ว่าสามารถเข้าแก๊งแมงมุมได้เลยนะครับคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าฝีมือของคารูโต้นั้นอยู่ในระดับขั้นเทพขนาดไหนล่ะครับคารูโต้นั้นได้คะแนนโหวตไปทั้งสิ้น 9 คะแนนนะ <laughs> ก็ไม่ได้ต่างจากมิลกี้สักเท่าไหร่นะครับมากกว่ามิลกี้ 7 คะแนนนะแสดงว่าคารูโต้เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยจะถูกใจเพื่อนๆสักเท่าไหร่แน่ๆเลยนะครับเนี่ยตามมาด้วยอันดับ 3 คนที่ครอบครัวโซดิกนั้นต้องเกรงกลัวแล้วก็หวาดหวั่นจนถึงขนาดที่ว่าไม่อยากจะนับเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะฮะอารุกะนั่นเองครับได้คะแนนโหวตไปทั้งสิ้น 31 คะแนนครับแหมคะแนนกำลังสวยเลยนะครับเนี่ยเอาชนะมิลกี้กับคารูโต้ได้แบบขาดลอยท่วมท้นเลยนะ 31 คะแนนโหวตด้วยกันนะครับสำหรับอารุกะครับแสดงว่าเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมมากในระดับหนึ่งเลยนะครับคะแนนโหวตถึง 31 คะแนนเลยนะครับอันดับที่ 2 รองชนะเลิศนะครับอิรุมินั่นเองครับพี่ชายสุดแสนจะเย็นชาสำหรับคิรัวนะครับเป็นพี่ชายที่เต็มไปด้วยปริศนานะครับไม่รู้ว่าในหัวของเขานั้นคิดอะไรอยู่แล้วก็วางแผนอะไรอยู่กันแน่นะครับได้คะแนนโหวตในการกดไลค์ไปทั้งสิ้น 52 คะแนนนะครับนี่ก็พอจะการันตีได้เลยนะครับว่าแฟนๆฮันเตอร์หลายๆคนนะชอบอิรุมินะครับชอบในความเย็นชาของอิรุมิชอบในความโหดของอิรุมินะแสดงว่าคนที่โหวตให้กับอิรุมินะครับน่าจะมีบุคลิกคล้ายๆอิรุมิหรือเปล่านะครับเป็นพวกที่แบบว่าโหดเย็นชาน่าสะพรึงกลัวมีแผนการชั่วร้ายไม่ยอมบอกใครนะ อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าฮะแล้วก็ผู้ชนะเลิศได้แก่คิรัวคนนี้นี่เองคิรัวนะครับได้คะแนนโหวตไปถึง 96 คะแนนนะฮะจากคะแนนโหวตรวม 190 คะแนนคิรัวฟาดไป 96 คะแนนมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับเป็นขวัญใจมิตรรักแฟนเพลงจริงๆเลยนะครับสำหรับคิรัวโอเครู้กันแล้วนะครับว่า 5 คนนี้ใครเป็นผู้ชนะเลิศนะฮะเดี๋ยวไปดูที่คอมเมนต์กันต่อเลยนะครับว่าคอมเมนต์ที่เพื่อนๆเนี่ยเขาโหวตมาเขาบอกมานะครับว่าเขาชอบตัวละครที่เขาโหวตเนี่ยชอบเพราะอะไรครับแล้วก็แต่ละคอมเมนต์นี่แบบว่าโดนๆฮาๆก็มีเยอะนะ อันนี้เนี่ยผมเอามาทุกคอมเมนต์เลยนะครับไม่ได้ตัดคอมเมนต์ไหนทิ้งเลยนะฮะทุกคนที่ได้มาคอมเมนต์ใน Facebook ครับผมจะอ่านทั้งหมดเลยครับผมไปดูกันเลยครับเอาละครับมาดูกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็ได้เข้าไปโหวตด้วยนะครับผมโหวตให้กับคิรัว1คะแนนนะฮะเหตุผลที่ผมให้ไว้นั่นก็คือชอบคิรัวเพราะว่าคิรัวเนี่ยมันเฟี้ยวฟ้าวมากมายนะ วิธีในการอ่านคอมเมนต์ของผมนะครับผมก็จะมีลูกศรจิ้มไว้นะครับสังเกตกันง่ายๆครับจะได้ไม่งงนะครับว่าผมอ่านคอมเมนต์ไหนอยู่นะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับมาจากคุณคูฟูลูโมจินะครับบอกว่าชอบคารุโตะจังค่ะเพราะเป็นตัวละครที่แสดงถึงวัฒนธรรมของญี่ปุ่นได้ดีเลยค่ะเช่นน้องเขาใส่กิโมโนซึ่งเป็นชุดประจำชาติของญี่ปุ่นหรือความสามารถเน้นที่เกี่ยวกับการใช้กระดาษด้วยแล้วก็น้องเขาเนี่ยมีเสน่ห์มากจริงๆแล้วเราแพ้คนไว้ผมหน้าม้าค่ะที่จริงก็ชอบอารุกะจังด้วยแต่อารุกะจังดูแบ๊วๆกว่าคารุโตะจังอะค่ะนะครับคนนี้ก็คือคนที่โหวตคะแนนให้กับคารุโตะจังนั่นเองครับชอบคิรัวครับพอที่คิรัวเอาหัวใจคนอื่นออกมาแล้วพูดว่าพ่อของเขาเอาหัวใจคนอื่นมาแบบไม่มีเลือดออกมาเนี่ยผมเริ่มงงที่ผมพิมพ์ ผมก็งงเหมือนกันนะก็คือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะที่คิรัวเนี่ยควักหัวใจของศัตรูออกมานะครับแล้วคิรัวก็บอกกับพวกกรนะครับว่าโอ้โหฝีมือของฉันเนี่ยยังอ่อนหัดไปพ่อของฉันเนี่ยทำได้สวยงามแล้วก็เนียนกว่าฉันอีกด้วยซ้ำไปนะฮะนั่นก็เป็นฉากหนึ่งนะ น้องเขาพูดเองเขาก็งงเองนะ ชอบคิรัวครับยิ่งตอนที่อุ้มอารุกะแล้วใช้สายฟ้าเนี่ยแม่งโคตรเท่เลยชอบคิรัวหล่อเท่เก่งฉลาดรวยเทพที่สุด we love คิรัวโห นี่เป็นแฟนคิรัวแบบจ๋าๆเลยนะครับอวยคิรัวขนาดนี้ คิรัวอยู่แล้ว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 พี่ทำเกี่ยวกับลอและพวกพ้องด้วยครับอยากรู้ว่าพวกพ้องของเขาอยู่ที่ไหนครับ น้องครับน้องมาผิดเรื่องหรือเปล่าเนี่ย พี่พูดถึงเรื่องการ์ตูน Hunter Hunter นะ <laughs> อยู่ดีๆวกเข้าเรื่อง lore ซะอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวค่อยพูดกันทีหลังนะฮะเอาเรื่อง Hunter ก่อนคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าชอบอารุกาเพราะเปลี่ยนให้มันเป็นอีกร่างนึงแล้วก็จะขอให้ <laughs> แฟนเขานมหน้าอกใหญ่ขึ้นนะ <laughs> แหมเป็นการขออะไรที่สร้างสรรค์เสียเหลือเกินนะฮะพอจะนึกภาพออกเลยนะครับว่าแฟนของน้องเขาหน้าอกเป็นไซส์อะไรนะ เรท18บวกนะฮะไปคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าชอบอารุกะครับเพราะผมมันโลลิคอนเห็นอารุกะแล้วของนี่ขึ้นเลย <laughs> ของขึ้นเลยแหละ แล้วขอโทษครับรู้ไหมครับว่าอารุกะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวละครผู้ชายนะ <laughs> ของขึ้นเลยแหละครับเห็นตัวละครผู้ชายชอบคิรัวเพราะเท่สุดๆคนอะไรเนี่ยจะเก่งได้ขนาดนั้น แล้วก็คนต่อมาครับอันนี้ผมได้เบลอชื่อแล้วก็เบลอหน้าไว้นะครับเพราะสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันเป็นเรท18บวกนะ ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็อยู่กับผู้ปกครองขณะรับชมนะเขาบอกว่าชอบคิรัวค่ะหล่ออยากได้เป็นปัว <laughs> อยากได้เป็นปัวเลยนะครับแล้วยังมีการหัวเราะกลบเกลื่อนด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อนะครับซึ่งเป็นคนคนเดียวกันเนี่ยก็บอกว่าที่จริงประทับใจตอนที่คิรัวดูแลอารุกะมากกว่าค่ะถึงจะโหดแต่ยังไงกับน้องสาวก็ดูแล take care ดีมากกับแฟนก็คงจะดูแลเหมือนกันอ้ายเขินแหมมีการอ้ายเองเขินเองด้วยนะ สรุปก็อยากได้เป็นปัวอยู่ดี <laughs> โอ้ประเทศไทยกู <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับถือแต่ว่าพูดกันขำๆนะ แต่ผมเนี่ยชอบคอมเมนต์นี้ตรงที่คือเปิดเผยชัดเจนดีก็คืออยากได้ก็บอกว่าอยากได้นะครับ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะชอบคิรัวมากครับเฟี้ยวดีจริงๆก็ชอบคิรัวเหมือนกันแต่ว่าชอบอารุกะมากกว่าละ แล้วตกลงเขาโหวตให้ใครวะเนี่ยชอบทั้งคิรัวแล้วก็ชอบทั้งอารุกะเลยฮะคิรัวน่ารักมากๆก็เลยชอบคิรัวเพราะเท่มากค่ะไอ้ แหมเสียงนี่แบบบาดแก้วหูจริงๆนะฮะไอ้มีเสียงอายด้วยนะ เสียงแรดมากครับไม่ใช่เสียงเขาเสียงผมนี่แหละครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับคุณโชยูเลิฟนะครับบอกว่าชอบอิรุมิเพราะอิรุมิความคิดโหดแล้วก็ชอบอารุกะเพราะว่าน่ารักแล้วสรุปครับพี่ท่านนะพี่ท่านโหวตให้ใครครับเนี่ย รักพี่เสียดายน้องนะฮะก็เลยไม่รู้นะครับว่าเขาโหวตให้ใครกันแน่นะ ผมชอบคิรัวหน้าตาไม่มีความรู้สึกฮะหน้าตาเย็นชานั่นเองชอบคิรัวครับเพราะคิรัวทั้งเท่ทั้งเก่งครับคิรัวครับเพราะเก่งแล้วก็เฟี้ยวมากชอบอิรุมิคิรัวอารุกะอะชอบทั้ง3คนเลยนะฮะก็คือฟาดเรียบเลยนะครับ3คน <laughs> ไม่เลือกใครเป็นตัวเป็นตนสักคนนะครับชอบอารุกะน่ารักดีอยากจะลองจีบดูเชิญจีบได้เลยครับผู้ชายนะครับ ชอบอารุกะเพราะความสามารถสุดยอดดีคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าชอบคิรัวเฟี้ยวมากมายนะครับเหมือนกับผมเลยนะ เหตุผลเดียวกันเลยพออ่านไปธรรมดาธรรมดานี่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเสียงดูสักหน่อยครับเอาเป็นเสียงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็แล้วกันนะฮะอ๋อจริงๆแล้วฉันก็ชอบคิรัวนะเพราะว่าชอบพลังของคิรัว พอได้ไหมครับถ้าเกิดว่าได้เดี๋ยวไปต่อนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาก็ต้องชอบคิรัวสิมันเท่แล้วก็เก่งด้วยอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคอมเมนต์ต่อมานะก็บอกว่าชอบคิรัวมากเลยเพ่ชอบคิรัวเพราะว่าหล่อกว่าคนอื่นนะคะแหมถูกใจอาจารย์จริงๆเลยเอาละครับคือทำเสียงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปแล้วนะ <laughs> แค่นี้พอก่อนนะครับคือถ้าเกิดว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาไม่เห็นแต่เขาจะด่าบุพการีผมเอานะฮะลองเปลี่ยนเสียงบ้างครับนี่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะลองพูดแบบเสียงญี่ปุ่นกันแล้วกันนะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของบีมนะสายย่อฮะฮันโนบีมนะสายย่อบอกว่าผมนะครับผมนี่ชอบคิรัวครับพอเทดีครับ
ให้อีฉันชอบคิรัวค่ะให้หล่อน่ารักด้วยค่ะให้
ฮะชอบอารุกะน่ารักจะตายฮะโอเคพอแค่นี้ก่อนนะ <laughs> คือทำเสียงแปลกๆแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนบ้ายังไงก็ไม่รู้นะฮะคอมเมนต์ต่อมานะครับมาจากคุณชัยยศนะฮะบอกว่าคิรัวเฉยๆนะสั้นๆง่ายๆคือแล้วบางทีมันก็สั้นไปไงถ้าจะมาบอกแค่นี้กดสติ๊กเกอร์โหวตเฉยๆก็พอนะ <laughs> ไม่ต้องมาเม้นก็ได้นะครับผลลัพธ์ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับคิรัวเทพดีคิรัวเทพคลาสนะฮะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็บอกว่าชอบคิรัวมาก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 ไม้ยามกน้องจะเยอะไปไหนกัน รู้เลยนะครับว่าชอบมากขนาดนี้ <laughs> ไม้ยามกเยอะมากคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าชอบอารุกะเพราะหน้าตาคล้ายคองโกในเคนไตคอลเลกชันและอีกเหตุผลโลลิน่ารักถ้าเกิดว่าผมสะกดชื่อไอ้คำว่าคองโกหรือว่าเคนไตคอลเลกชันผิดก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่ได้ติดตามนะครับพี่ครับแล้วมันมีภาคต่อไหมหลังจากก่อนเจอพ่อแล้วมันเป็นยังไงต่อครับก็มีภาคทวีปมืดเนี่ยฮะ แล้วตกลงนี่คือน้องโหวตอะไรก็ได้พี่ยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ยฮารุกะไม่ชอบตรงที่เป็นผู้ชายแล้วตกลงคือชอบอารุกะหรือว่าชอบไม่ชอบหรือยังไง แล้วตกลงโหวตได้ใครครับโอ้ยอะไรเนี่ยแต่ละคนแต่ละคอมเมนต์เนี่ยไม่ได้ตรงประเด็นเลยนะเนี่ยชอบคิรัวเพราะว่าเท่แถมยังมี skill เพื่อนพระเอกอีกด้วยนะ <laughs> skill เพื่อนพระเอกนี่เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดเลยนะ <laughs> ชอบคิรัวเท่แล้วก็เก่งมากๆคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าชอบคิรัวมากๆโคตรหล่อเท่ด้วยเร็วโคตรโคตรโหดพอโคตรรวย โอ้โหนี่สารพัดคำอวยพรคิรัวเลยนะครับมีแต่โคตรๆทั้งนั้นเลยนะฮะเป็นการชมที่จริงใจมากเลยนะครับคิรัวขอตังค์หน่อยดิตกท้ายด้วยการไปขอตังค์คิรัวกันซะอย่างนั้นนะฮะชอบคิรัวมากค่ะโหดสัตว์คำว่าโหดสัตว์นี่เป็นคำชมนะซึ่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นประเทศเดียวในโลกนะที่คำชมเนี่ยมันมีคำหยาบอยู่ในนั้นด้วยนะ เป็นการชมที่จริงใจมากๆเลยนะครับเอาละครับอ่านครบทุกคอมเมนต์แล้วนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดโหวตแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะถึงเหตุผลที่ชอบตัวละครนะคุณหนูทั้ง5ครับของตระกูลโซดิกครับสำหรับคลิปนี้ครับคงต้องจากกันไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ KOMNA Channel ครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนครับผมสติ๊กเกอร์ไลน์ของผมนะฮะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีก็รีบโหลดนะฮะรีบโหลด <laughs> ถ้าไม่มีจะเชยเอานะฮะขอฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ